ครับครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษนะ
วันนี้มาเจอกัน 16 ตุลาคมนะครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กับชีวิตและการเดินทางของหญิงเหล็กตัวจริงเสียงจริง
ครับ เขาคือ
เพราะใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์ตลอด
อืมอืมอืม
เหล็กทั้งนั้นครับ
<laughs>
แต่ไม่ใช่แค่วีลแชร์เหล็กครับหัวใจเธอ
น้องคนเมื่อวานใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อ
การต่อสู้ของเธอนี่ฮะน้องเมเม่ทูตอารยสถาปัตย์ของเราก็ไป ตีแผ่ชีวิตของหญิงเหล็กผักกาดโพธิ์ศรีคนนี้มาให้ได้ชมกัน
อยู่แถวไหนนะ
แถวชุมชนแออัดย่านบ่อนไก่แล้วครับ
โอ้แถวบ่อนไก่
นี่ฮะก็บ้านเล็กๆอย่างที่เราดูไปเมื่อวานนี้หลังคาสังกะสีปูปูปะปะนะครับ
ครับ เออ
แคบๆห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำมา6 ปีใช้วิธีเช็ดตัวเอานะครับและที่สำคัญเนี่ยผักกาดเนี่ยนะครับผมก็เจอเขาอยู่บ่อยๆ
ฮะ
ในงานรณรงค์เรื่องอารยสถาปัตย์ก็ดีเรื่องเวทีเสวนาอภิปรายเรื่องสิทธิความเสมอภาคหรือบทบาทของผู้พิการอย่างนี้นะครับ
อืม
เธอก็เราก็เกิดการแปลกใจว่าเธอเดินทางยังไง
ฮะ
ก็นี่แหละฮะก็เป็นเหตุทำให้เราต้องส่ง <coughs> ทูตเมเม่เนี่ยไปดูชีวิตเธอหน่อยนะฮะก็ตามมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วครับดูฮะ นี่คือชีวิตจริงนะครับคุณธีระครับที่จริงเนี่ยจะมีก่อนที่เธอจะลุกจากเตียงได้เนี่ยต้องมีผู้ชายมาช่วยยกนะครับ
ฮะ เออ
เพราะเธอไม่สามารถช่วยตัวเองได้อย่างมีภาพคนแบกหน่อยก็ดี เธอก็ใช้วิธีขอแรงชายฉกรรจ์ที่อยู่หน่วยดับเพลิงที่หน้าปากซอยหมู่บ้านที่บ่อนไก่
อืม ครับ
นะครับเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ว่าจะไปหรือกลับนะครับเนี่ยนี่ฮะพี่นี่ฮะหน่วยดับเพลิงครับ
ต้องมาช่วยทุกครั้งเหรอ
ของกทมครับขอบพระคุณมากเลยครับต้องมาช่วยทุกครั้งอะครับ
อ๋อ
ดูครับเพราะเธอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะฮะโทษนะฮะเก็บถุงปัสสาวะ ทำนู่นทำนี่นะฮะก็ต้องดูแลให้เรียบร้อย นี่ฮะแล้วก็อุ้มฮะหัวคนท้ายคนจะมีวิธีอุ้มจนชินแหละครับ
อืม
ดูฮะ ลำบากกว่านี้มีอีกไหม
โอ้โห
ดูครับนี่แหละฮะ ตอนนี้รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อของเราก็เลยกำลังจะเปิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาเป็นรับเรื่องล้อทุกข์แล้วครับ
ล้อทุกข์
รับเรื่องล้อทุกข์ เพราะชีวิตคนนั่งบนล้อนี่มันทุกข์เหลือเกินดูสิครับ
อืม
และหลายคนที่โทรศัพท์มาหรือเขียนจดหมายมาขอวีลแชร์นะครับต้องขออนุญาต
ครับ
บอกอีกครั้งว่าผมไม่ได้มีโรงงานผลิตวีลแชร์นะครับแต่ก็จะพยายามหาให้ครับ
เออเออกำลัง
กำลังหาให้
หาวิธีทางอยู่
ใช่
เออ
โทรมาเยอะเลยเกินแล้วส่งอีเมลส่งอะไรมาเนี่ยนะครับก็ขออภัยด้วยที่ไม่สามารถ
อืม
ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ
ถ้าไม่มีวีลแชร์เขาก็ไปไหนมาไหนไม่ได้นะ
ใช่และอย่างผักกาดเนี่ยถือว่าพิการหนักเนี่ยฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงมือก็แทบใช้ไม่ได้นะครับก็ใช้ได้นิดหน่อยแล้วนะฮะตักข้าวกินเองก็ไม่ได้แล้วนะครับมันไม่ค่อยอ่อนแรงมาปีหนึ่งปีหนึ่งอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนตักยังพอตักข้าวทานเองได้นะครับตอนนี้ไม่ได้ครับจะมีผู้ช่วยก็คุณแม่เนี่ยแหละครับที่บ้าน
เออ เออ อืม
ชีวิตแรนแค้นมาดูฮะสภาพฟุตบาททางเดินเท้าทางล้อรถเข็นดูฮะมันเป็นอย่างนี้ครับ
อืมโอ้โห
ก็ต้องฝากทางกทมท่านฝ่ายโยธาท่านรองจุมพลสำเภาพล ท่านผู้ว่าราชการกทม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านช่วยได้ครับ คือชีวิตที่ลำบากยากจนแล้วก็ไปไหนมาไหนลำบากเหลือเกินแบบผักกาดนี่นะครับ คนที่จะช่วยได้เนี่ยมี2หน่วยงานหลักๆ
หนึ่ง
1. รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
เออ
ต้องย้ำว่าแค่เบี้ยยังชีพคนพิการ800 บาทต่อเดือนไม่พอครับ มันต้องดูตามสภาพความพิการและความจำเป็นที่แท้จริงของชีวิตด้วยอย่างผักกาดเนี่ยนะครับผมว่าต้อง 5,000 เป็นอย่างน้อยครับ
800ต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
โอ้โห กี่วัน800 800จะได้สักกี่วัน
ฮะ ก็ผักกาดบอกเดินทางวันหนึ่งเนี่ยนั่งแท็กซี่ก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้นะครับค่าครองชีพมันสูงไงฮะถูกไหมครับอย่างนี้เป็นต้น
เออ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจต้องปรับวิธีอาจจะหาวิธีนะฮะช่วยเหลือคนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนระดับ ล่างๆของสังคมเลยครับของประเทศเลยครับ
อืม ไม่ช่วยไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โห
นะ
ลำบากกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยผมอยากจะรู้นะฮะประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
คืออย่าว่า คนยากจนมาเป็นแบบผักกาดแล้วจะลำบากมากนะครับคนมีเงินหรือคนรวยยังลำบากเลยครับ
เออ
ถูกไหมฮะ แต่นี่แหละครับคือชีวิตจริงของ ประเทศไทย
ครับ
ของประชากรไทยจำนวนไม่น้อยนะครับ แล้วดูฮะผักกาดก็พาเราเดินทางไปนู่นไปนี่ดูซิว่าเขาเดินทางยังไงลำบากขนาดไหนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยังไงบ้างอ่ะ
อืม ครับ
ไปฟังเสียงน้องผักกาดโพธิ์ศรีหน่อยครับ
จะฝากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ ในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะก็อยากให้เอื้อไปถึงทุกๆกลุ่ม ทุกคนในประชาชนของเรานะคะก็จะมีทั้งคนที่ไม่มีทั้งผู้สูงอายุแม่ลูกอ่อนคนท้องคนพิการนะคะที่ต้องใช้พื้นที่สาธารณะเหมือนกันแต่นี้เราไม่สามารถที่จะเลือกในการเดินทางได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างฟุตบาทที่เราได้มาลงพื้นที่ด้วยกันแล้วนะคะว่ามีอุปสรรคมากมายนะคะเราก็ไม่สามารถขึ้นได้บางครั้งเราก็ต้องลงไปวิ่งการข้างถนนนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะอยากจะฝากว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำนะคะก็อยากให้คำนึงถึงทั้งคนพิการที่ รุนแรงและไม่รุนแรงนะคะโดยเฉพาะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เราไปใช้ลิฟต์นะคะบริการของลิฟต์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราพี่ประกาศไม่สามารถที่จะกดลิฟต์เองได้ข้างนอกนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบสูงเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าจะทำนะคะก็อยากให้คำนึงว่า
อืม
ความสูงนะไม่ควรจะไม่เกิน80อะค่ะ80 85 เซนอย่างเงี้ยนะคะจะค่อนข้างจะทำให้เราสามารถเข้าถึงได้นั้นทำอะไรก็ตามนะคะให้มันแบบ ให้คนพิการรุนแรงน่ะใช้ได้มากที่สุดคนพิการที่ไม่รุนแรงนะคะก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆอยู่แล้วค่ะ
อารยสถาปัตย์สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมเย้
อารยสถาปัตย์ สะดวกปลอดภัยเป็นธรรม ทั่วถึงและเท่าเทียม
นี่แหละครับผมก็เลยขออนุญาตแต่งตั้งมอบหมายให้คุณประกาศเนี่ยเป็นทูตอารยสถาปัตย์ด้วยอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
ในการไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่สาธารณะตึกอาคารต่างๆทั่วกรุงเทพ
ครับ
และเมืองไทยถ้ามีโอกาสเดินทางไปได้นะครับ
อืม
เพื่อจะช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ให้มีความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อย่างที่เรียนฮะหน่วยงานหลักๆที่จะช่วยได้เนี่ยตอนนี้คือ2หน่วยงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องเข้าไปดูแลคุณภาพชีวิตประกาศให้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อื
ก็คงจะไม่เฉพาะผักกาดคนเดียวนะครับเพียงแต่ว่าผักกาดเนี่ยมาเป็นตัวอย่างของชีวิตที่ลำบากเหลือเกิน
อืม
แล้วก็กทมเจ้าของพื้นที่ซึ่งผักกาดอยู่อาศัย
ครับ
ต้องไปปรับทางลาดฟุตบาททางเท้า ทางกว้างให้มันมากขึ้น
อืม
นะเมื่อกี้เห็นไหมติดเสาไฟติดต้นไม้ติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
หลุมหลุมบ่อหรือบางทีมีฟุตบาทกว้างแท็กซี่ไปจอดบนฟุตบาทอย่างเงี้ย
อืม
ผักกาดก็ต้องมาเข็นริมถนนเห็นไหมฮะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
เออ ฟุตบาทของเมืองไทยมันแย่นะ
นี่นะฮะ
สภาพแบบโอ้โฮ
แต่ทุกอย่างสามารถช่วยกันแก้ไขได้นะครับขอให้นี่แหละครับเห็นว่าพี่น้องประชาชนเราอีกจำนวนมากนะครับยังมีชีวิตที่ลำบากยากแค้นแสนเข็ญเหลือเกิน
อืมๆๆ ครับ
โดยเฉพาะยอดหญิงเหล็กบนวีลแชร์ของเรา
อืมๆ
ผักกาดโพธิ์ศรี
ครับ
ติดตามได้ในรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อฉบับเต็มๆอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืมๆ
เร็วๆนี้ทุกเช้าวันเสาร์ 9:30 น.ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ